สวัสดีครับทุกท่านพาทุกท่านเข้าสู่ ร้านกาแฟร้านอาหาร ชื่อว่า ร้านดูคลองคาเฟ่นครนายกครับ คาเฟ่น่ารักสุดฟินริมคลอง ดูคลองคาเฟ่คลอง 16 องครักษ์คาเฟ่และร้านอาหารในสไตล์อีสาน สุดฟินริมคลองตกแต่งหลากหลายไลฟ์สไตล์ ที่มันอบอุ่นนะครับ กลางสวนร่มรื่นด้วยต้นไม้เขียวขจี พื้นที่ภายในร้านกว้างขวางแบ่งเป็น 2 โซนด้วยกันนะครับ โซนแรกคือโซนคาเฟ่ ที่มาใน green home มีแบบสวยๆ ส่วนด้านหลังคือร้านอาหารที่ตั้งริมคลอง เหมาะกับสายหวานสายรักธรรมชาติ ถ่ายรูปได้ทั้งทีมเก๋และทีม green กันเลยทีเดียวครับ มาร้านนี้จะฟินไปกับเสียงนกเสียงร้องเสียงธรรมชาติพร้อมไปกับการทานอาหารที่มีเมนูอาหาร แบบอีสานสารพัดต้มยำรสชาติเด็ด ตบท้ายด้วยของหวานที่รสละมุนไม่แพ้กันครับ เป็นคาเฟ่ที่มาแล้วได้รับเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว ร้านตั้งอยู่คลอง 16 องครักษ์ หากมาจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ใกล้มาก มาถึงจอดรถด้านข้างร้านแล้วเดินมานิดหนึ่งจะพบกับประตูทางเข้าร้านที่ตกแต่งเก๋ด้วยไม้ไผ่ เดินผ่านประตูจะพบกับโซนคาเฟ่ที่ต้องทำให้ต้องหยุดถ่ายภาพกันเลยทีเดียวครับ ทั้งภาพ paint กำแพงและมุมที่นั่งเก้าอี้เหล็กดัดในซุ้มหลังน้อยตกแต่งได้น่ารักสบายตากันเลย ภายในคาเฟ่ครับเป็นแบบห้องแอร์เข้ามาพบสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ด้วยการเล่นโทนสีแบบ earth tone หรือเฟอร์นิเจอร์ไม้โซฟาก็มาในสีโทนเดียวกัน เพิ่มมุมสีเขียวสดชื่นด้วยต้นกระบองเพชรและ ไม้ฟอกอากาศ จากโซนคาเฟ่เขียวขจีและอัดแน่นด้วยต้นไม้ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ มีการจัดที่นั่งริมคลองสายเล็กที่อยู่ตรงกลางร้านบริเวณคือมุมนั่งเล่น และมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ทางซุ้มทางเดินต้นไม้และนั่งริมคลอง ทั้งแบบเก้าอี้ชายหาด มุมระเบียงริมคลองพร้อมที่นั่งสไตล์ญี่ปุ่น รวมถึงทางเดินเล็กๆข้ามคลองให้เดินด้วยครับ ก่อนเข้าไปยังโซนร้านอาหารเป็นฉากฟางพร้อมป้ายชื่อร้านตกแต่งด้วยจักรยาน เมื่อเข้าไปในโซนร้านอาหารก็จะเจอแบบสวนสไตล์อังกฤษและน้ำพุขนาดเล็กนั่นเองครับ ส่วนโซนร้านอาหารตั้งอยู่ติดริมคลองใหญ่มีที่นั่งในโซนห้องแอร์และนั่งแบบ open air ริมคลอง รวมทั้งมุมนั่งเล่นพักผ่อนให้ชมบรรยากาศ เป็นร้านที่ค่อนข้างปลอดโปร่งเหมาะสำหรับมาเที่ยวในยุคนี้ แถมตกแต่งได้หลากหลายมากเดินชมเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว อาหารเน้นเมนูเป็นเมนูอาหารอีสานครับมีทั้งส้มตำ ยาบลาบน้ำตก คอหมูย่าง เกาเหลาแซลมอนแกงอ่อมกระดูกอ่อนทั้งในร้านมีวัตถุดิบค่อนข้างดี และรสชาติของส้มตำนัวกลมกล่อมอร่อยกันเลยทีเดียวครับ ดูคลองคาเฟ่อยู่ที่ 108 หมู่ 1 ตำบลบึงสารอำเภอองครักษ์ ทางหลวงชนบทนย 3022 นครนายก 26120 ครับ ดูคลองคาเฟ่เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ อย่าลืมไปพักผ่อนที่ ดูคลองคาเฟ่จังหวัดนครนายกครับ ถ้าใครที่เบื่อกาแฟในเมืองกรุงแล้วสามารถแวะไป 1 ชั่วโมงครับ ถึงร้าน ดูคลองคาเฟ่คลอง 16 กันอย่างแน่นอน รับรองว่าฟินแน่นอนครับ